สวัสดีครับ วันนี้พามาดูนี่ ไม้ท็อปโต๊ะ แต่คุณลูกค้าเขาจะสั่งไป ประกบเองนะครับทำหน้าท็อป ต้องบอกได้ว่า พอประกบกันแล้วเนี่ย160นะ ยาว นะครับยาว3เมตรความกว้าง160เมตร60ความหนาอยู่ที่45นะครับ เพื่อสะดวกในการขนส่งนะครับ ตัวนี้จะทำเป็นท็อปโต๊ะ ด้านล่างจะต้องเรียบอยู่แล้วนะครับอันนี้เราจะ ทำเป็นคร่าวๆให้ดูนะครับว่าเราทำไงโดยเราจะยัดตัวเนี้ยนะครับแล้วก็ จริงๆต้องทากาวด้วยนะ ไอ้ตัวนี้จะเล็กกว่าร่องนะครับตัวเนี้ยนะจะเล็กกว่าร่องหน่อย นะครับจะมีเล็กกว่าร่องนิดนึงเนี่ยมันขยื่นไปมาได้นะครับเนี่ย ทำไมต้องเล็กกว่าเพื่อจะให้ เนื้อที่เป็นเนื้อที่กาวนะครับในการจับ นะครับ แต่คราวนี้คุณลูกค้าพอยัดใส่เข้ามาด้วยกันแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะใช้แม่แรงบีบนะครับ โอเคเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ
ใส่เข้าเดียวไปได้เหรอ เอาได้เอาทำไมยัดไปเลย โอ้
นะฮะ ตอนนี้พอเป็นตะเข็บอะไรนิดๆหน่อยๆแบบนี้นะครับแต่จริงๆพื้นที่เราอาจจะไม่เท่ากัน นะครับแต่ถ้าเท่ากันเนี่ยมันจะเป๊ะเลยเพราะมันเท่ากันพอดีนะครับ ส่วนนี้จะสะดวกในการขนส่งนะครับ ไม้แผ่นใหญ่แบบนี้ บางที รถกระบะของคุณลูกค้าใส่ไม่ได้ก็เลยต้องแยกออก ตัวนี้เหมาะสมเลยนะครับสำหรับทำโต๊ะประชุมนะครับ โอเค ขอบพระคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ